สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่พ้นพาชมดอกไม้สวยๆค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ บานสะพรั่งเลยค่ะ ทั้งสีขาว สีแดง ดูสิคะ สีขาวต้นนี้นะคะเพื่อนๆ กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ สีแดงดอกใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อยู่ได้หลายวันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลายามเย็นนะคะเพื่อนๆ สองทุ่มครึ่งยังไม่มืดนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาชวนรดน้ำต้นไม้กันหน่อยค่ะ ช่วงนี้อากาศช่วงกลางวันนะคะ จะร้อนมากๆทุกวันเลยค่ะ ที่ต่างประเทศนะคะ ถ้า 20 กว่าองศานี่ก็ถือว่าอากาศร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าทุกคนก็ชอบกันค่ะ ชอบอากาศดีๆ อากาศที่มีแสงแดดนะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นแดดร่มลมตกก็จะมีลมบ้างนิดหน่อยนะคะ อากาศกำลังดีค่ะ สดชื่น แล้วก็มีเสียงนกร้องค่ะ ดูความใหญ่ของดอกนะคะเพื่อนๆ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ ต้นนี้สีเหลืองอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้จะมีดอกดกทุกปีเลยนะคะ แล้วก็ดอกจะออกทยอยกันมาจนถึงฤดูใบไม้ร่วงเลยค่ะ แต่ต้นเขาจะสูงมากนะคะ ชมพูต้นนี้ก็ยังดกเหมือนเดิมนะคะ ดอกใหญ่ๆต้นสูงๆค่ะเพื่อนๆ สีแดงอีกต้นนะคะ ต้นนี้ก็ดกเช่นกันค่ะ แล้วก็กลีบดอกเขาก็จะสวยนะคะ เป็นชั้นซ้อนๆค่ะ แต่ถ้าแดดแรงเกินไปนะคะ กลีบดอกเขาก็จะโดนเผาบ้างค่ะเพื่อนๆ ก็จะแห้งๆบ้างนะคะ นี่ค่ะ วันนี้น้องลิลลี่เขาบานแล้วดอกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สีส้มสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นหนึ่งนี่เขาก็จะมีหลายดอกนะคะ ช่อหนึ่งก็จะออกดอกเยอะค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ชนิดนี้ก็เริ่มบานเช่นกันค่ะ อันนี้ไม่ทราบชื่อจริงๆค่ะ ดอกเขาไม่หอมนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาบานสวยและบานนานค่ะ เรามารดน้ำต้นไม้กันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนดอกไม้ก็ไม่ค่อยสดชื่นนะคะ เราก็รดน้ำให้เขาหน่อย อันนี้ต่อสายยางมาจากห้องใต้ดินค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องหิ้วนะคะวันนี้ คือถ้าจะรดทั้งสวนก็คือจะต่อทั้งสายยางเลยค่ะ แต่ถ้ารดเป็นกระถางกระถางน้อยๆนะคะ ก็จะใช้บัวรดน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บสายยางนะคะ ม้วนม้วนม้วนแล้วก็เก็บเข้าที่ค่ะ รดดอกไม้หน้าบ้านเสร็จแล้วก็มารดผักหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ ที่ปลูกพริกแล้วก็มะเขือเทศไว้นะคะ แล้วก็ในบ้านผักก็จะมีทานตะวันค่ะ ที่เพาะเอาไว้นะคะ เอาไว้ดูดอกสวยๆค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้กันโดยตลอดค่ะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องชีวิตติดดิน in Germany ขอบคุณมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ